มื้อนี้มาเที่ยวชมสวนข้าวโพดของแม่ทวนข้าวโพดเงินล้าน งามคักระเบิง
อันนี้เหรอ
ปาดอันนี้แปลง
กะ
สำรองอันนี้แปลงกำลังเป็น
ถมโค่นไหมเขาเอิ้นฮะ
งามคักเลยเบิงพี่น้อง
รถไถละเนาะ
ปาดงามคักงามคักระเบิง
รถไถอันเทียบ
ข้าวโพดนี่ประมาณสามเดือนเขาก็ได้หักฝักขาย
อีอีแตกไหม
แม่ทวนเอาอั่นไว้ต้นละฝักแม่นบ่นี่
นั่นตัวเราปัก
พันหยังอ่ะ
อันเอาโพดหวานให้ดี
งามมาค่ะเรื่องสูงท่วมหัวเลย
บ่แม่นไอ้นั่นติ
ข้าวโพดหวานให้บิดพะนะปาดแม่ทวนแกมันต้นฝักอ่อนมันขายแล้วมันบ่
ขายแล้วแต่ว่าก็เก็บไปเรื่อยๆ
แต่ว่าบางบางต้นก็มีสองฝักบ่ออกมันบ่นี่
เอาออกคือเก่า
นี่เห็นสองฝักเนี่ยจะต้องเลือกเอาฝักใดฝักหนึ่งไว้
อันนี้อันอันใดมันใหญ่ก็สิร่องไว้อยู่
สุดยอดเลยงามคักเลยเบิ่งอ่า ระบบน้ำหยศเห็นบ่เนี่ย ระบบน้ำหยศตอนปลูกเองได้ไหมทวนหยอดหยอดเอาเองเลยบ่
อันจอกจอกจอก
จอกจอกเอาเองอ่ะ
เออก็คนหนึ่งอะจอกอะจอกขึงสายแล้วขึงเสียกแล้วก็จอก
อืมจอกเลยสามสามฝักสามต้นสองต้นต่อจุด
จอกเลยอันนี้ห้องซืน
งามคักระเบิงสูงถ่วมหัวไปบักคักเลย ได้ประมาณจักเดือนแล้วเนี่ยต้นมันน่ะ อีกประมาณระยะใดที่จะเก็บ
หอดหอดหอดเมษาเนี่ยก็ได้เก็บบ่ฮู้ว่าเขา
หอดเมษา
สงกรานต์
สงกรารได้เก็บพอดี
สงกรารสงกราร
สงกรารเก็บขายผู้ใดสนใจแล้วนี่เด้อโอ้เดี๋ยวน้องแก้วเพิ่นก็ขายข้าวเดียวหรอวะงามบักคักเลยวงเลยมาโอกาสดีมาเที่ยวชมพันยังก็พันยังก็
ฮัก ให้เบียก
ไฮบริดข้าวโพดหวานไฮบริด
บ่แม่นสวิต บ่แม่นจัมโบ้สวิตเด้
บ่ให้บี
ไฮบริด
ฮะอันที่เขาเอาทำข้าวโพดเอานมข้าวโพดมาหักเอาแม่หักเป็นบ่การหักบ่เป็นอย่าหักแล้วต้นสิหัก
ข้าวโพดหวานไฮบริด บ่บ่หัก เอ้า บ่หักบ่หักบ่เฮ็ดทั้งเพิ่นหรอก อันนี้คือโอหักกันฟักอ่อนออกสิ
หักบ่ก่อน
อืมดูเบิ่งนี่ขนาดลงลักษณะของฝักใหญ่บักคักเลย
เอาแล้วจัมโบ้สวิตมันใหญ่จั่งซี้บ่นี่
บ่รู้คือกันมาเคยปลูก
อันอันนี้
อืม
ไฮบริดมันก็ไฮบริดอะ
ให้ดิเจ็ดสอง
ไฮบริดเจ็ดสอง
เฉพาะพันธุ์ของเขา
ต้องสร้างซื้อพันธุ์สิแม่ทวน
ฟัง
พิเศษบ่นี่เขาบ่ขายตามท้องตลาดบ่มีติ
บ่มีขนาดสารคามยังบ่มีขาย
อืม
อืม
มันก็ขึ้นจังซี่เฮ็ดจังไดเนี่ย
ต้อง มันมันอยากออกฝักหลายคักเลย
อืมแม่นอยู่
ต้องหักออก
มันใส่
เนี่ยจังสิต้องหักออก
นั่น
จะไปเฮ็ดของเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
เออบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดดอก เรียนรู้กับเราอยู่นี่เรากำลัง
อืมให้เลาหักน่ะเบิ่งนี่
คันหักอันคันหักว่าเป็นต้นมันสิหักอืม
อ๋อเขาต้องเอาออกสิ เอาฝักอ่อนมันสามารถเอาไป เอ่อ
โอ้ยขายได้
ต้มผัดแกงทอด
กินขายก็ได้พร้อม
เอาขายเลยเลย
เอา เอาไปผัดผัดเขาก็บ่เคยกิน
โอ้
เพราะมันบ่เคยกินเขาบ่มักกิน
ยสั่งว่าจะบ่เคยกิน กินหมูนั่นหมูเขาอั่น
ข่อยเคยกินอยู่แล้วข่อย
หมูเขาขายนั่นแฮงบ่แซ่บเท่าอันนี้
อันนี้มันหวานดอกดิแซ่บค่ะ
อืมอืมอันนี้หวานเด้
อือออกหวานคักคุณปลูกข้าวโพด.